อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมเชนครับ
เกือบไม่ได้สัมต่อกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ
เชนเชนอะไรครับเชนเฉยๆ
สวัสดีครับผมเชนครับ นักแสดง LoveSick สองพันยี่สิบสี่รับบทเป็นเปอร์ครับ
อ่า
อ่ะไป
สวัสดีครับผมโฟครับรับบทเป็นฟี่ครับผม
สวัสดีครับผม เอ็น เจ ครับรับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับ ผมเกดครับ รับบทเป็นเอิญใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
ผมนี่ต้องอีกครั้งนะฮะ
เอาไปค้างลูกปะ
สวัสดีครับพบนะครับระเบิดเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานน่าจะเป็นครั้งแรก
ครับผม
YUniverse เนาะแล้วก็เรามามีโชว์ด้วยใช่ไหมคะโชว์อะไรยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าดีเลยครับ เพราะว่าบอกว่าโชว์นี่ค่อนข้างเป็นไปตามที่ซ้อมเลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมนั่งดูโชว์ก็เหมือนที่ซ้อมเลย เพราะว่าตอนซ้อมนี่เราซ้อมมาสองเพลงนะครับ เป็นเพลง
เพลงอะไรบ้างฮะ
มหาลัยวัวชนฮะ
กับ
คำแพง
ครับผมแต่ว่าร้องรักศาสตร์นะฮะ ใช่
ฮะ
จริง ๆ ด้วยอันนี้ เดี๋ยวเบื้องหลังเขากำลังจะลง
ไม่เราเราเราก็มีไปซ้อมกันมาใช่
หมายถึงรักศาสตร์
ครับมหาลัยมวลชนไม่ใช่
อืม
ก็คือมีไปซ้อมเพลงนิดหน่อยอะใช่ฮะก็แบบมีแบบไปแต่งเนื้อเพิ่มอะไรพวกนี้ครับผมใช่
มีแรปด้วยพี่เขาแต่งมาวันนี้
อ๋อจริงเปล่า
จริงฮะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แล้วไม่รู้เรื่องเลยตะกี้
เออสักนิดนึงอ่ะให้
one two three ไป
อันหนึ่งลืมอะ
เฮ้ยโอ้โห
อย่าเอออย่าทำให้ทุกคนผิดหวังสิเร็ว
อ๋อโอเคฮะ
ฮะ พี่เปิดดูหน้าเมสซี่แล้วพี่ก็แรปได้
แน่นอนนะ
โอเค one two three ไป
คนบ้าอะไรดูแล้วคนน่ารักหน้าตามุงมิงไม่โคตรจะน่าฟัดว่าจาถ้อยคำดูดีแล้วว่าฉันน่ารักขนาดนี้ยังเอามาเป็นที่รักรักเอ้ยไม่ใช่ผิดฮะโทษทีครับ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู
เอาเป็นว่าดูในโชว์ดีกว่า
อ่าดูในโชว์เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานเนี่ยได้เจอแบบว่ารุ่นพี่ในวงการเยอะเลย อ่ะอ่ะ
เชนดีกว่ามาเชน
เชนดีกว่าเชน
เชนเชนนะ
รู้สึกไงครับเชน
ครับ รู้สึกว่า เขาดูเป็นมืออาชีพดีครับ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
แล้วเรา
เรากำลังเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งมาเป็นน้องใหม่ครับ
เป็นต้นกล้า
มันเป็นยังไงเชนวันนี้ไม่มีสกายเนี่ยมาคนเดียวมันเลยแบบพูดไม่ค่อยออกหรือเปล่าหรือยังไง
เงาเงา
เหงามากเลยครับ
โอ้โห
โคตรเหงาเลยครับ โคตรเหงาเลย ครับผม
ห้าคนตรงนี้เป็นอากาศมั้ง
เออ อ่ะแล้วโฟกับลูก
ครับก็
เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาออกงานคู่กับเอ็นเจเนี่ย
ปกติจะเป็นอ่า
โบวีเวนโตโต้นะครับ
โฟกโตโต้ หรือว่า เอ็น เจ โตโต้แต่วันนี้เป็น
อ่ะใครขึ้นก่อนเร็วอ่ะ
เอ็น เจ โฟก
เออ
เอ๊ะแต่ถ้าซ้ายมาขวาเนี่ยต้องโฟกันเจนะ
ก็ เป็นเฮียโฟกนะครับกับน้องเอ็นเจครับผม
เออ
ไม่ไหน
หมวยหมวยเจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พูดพี่พูด
หมวย เฮียโฟกับหมวยเจอ่ะว่ายังไงบ้างคะวันนี้มาออกงานด้วยกัน
อ๋อ ก็
ผมเข้าใจพี่ละ
เป็นเกียรติก็ได้นะครับ <laughs> ที่ได้ออกงานกับ เอ็น เจ แต่ว่าก็เป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้เจอรุ่นพี่นักแสดงมากมายขนาดนี้
พี่ๆแบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบว่า friendly กับพวกเรามากครับผมก็ทั้งได้ถ่ายคอนเทนต์ลงช่องไปแล้วก็ได้ไปช่วยถ่ายคอนเทนต์กับแบบว่าร่วมถ่ายคอนเทนต์กับพี่ๆครับ
ได้พูดคุยกับพี่ๆด้วยนะ
ได้พูดคุย
ได้มาเจอกันได้มีแบบ passion ในการแบบว่าทำงานด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะสำหรับกิจกับภพล่ะคะ
ถามว่าอะไรนะครับ
ขอบคุณนะ
ไม่พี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 ่ไม่งอนเขาดิ
อ๋อครับผม
ไม่เอา เราอย่าเอาลูกงอน
ขอบคุณงานใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นไงบ้างได้มาเจอแบบว่ารุ่นพี่ในวงการหลายๆคนเนาะ
อ่า ถือว่าสนุกครับแล้วก็แบบได้มาแบบมาเจอรุ่นพี่ถือว่าแบบได้เหมือนเป็นมีเอ้ยเอ้ยอะไรวะ <laughs> ก็ได้เหมือนมาทำความรู้จักครับกับรุ่นพี่ทุกคนเหมือนได้แบบให้มาแบบ มาเปิดประสบการณ์ที่แบบเราได้มาเจอรุ่นพี่เขาก็บอกว่ามีอะไรบ้างในงานต่างๆอะไรประมาณนี้ครับถือว่าแบบได้มาร่วมจอยสนุกสนุกครับผม
feel บ้านนอกเข้ากรุง
ใช่
อ่ะเอาพบนะคะเป็นไงบ้าง
นอกจากนั้นก็เหมือนจากการที่เรายังเป็นรุ่นน้องครับ เรายังทุกคนก็ หน้าใหม่เนาะในวงการ ทุกคนก็ได้มาดูครับว่าเอ้ยตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงฮะแล้วก็ได้รู้ถึงเส้นทางที่จะเดินต่อไปด้วยฮะ
อ่าได้ได้ก็จะได้แบบว่าได้รู้จักแล้วก็รู้ว่าโอเคมีใครอะไรยังไงบ้างเนอะ
คือ
ใช
คือถ้าสมมติพี่พูดแบบเนี้ย
่ เป็นแรงบันดาลใจ
วันหนึ่งที่เราเป็นรุ่นพี่ปุ๊บอะรุ่นน้องเขาต้องมองดูพวกเราเป็นตัวอย่างในวงการนะพี่รู้ไหม
รีบลูกเพิ่งจะสิบหก
งานหยาบเลยนะถ้างั้น
อ่ะอัปเดตงานเรานิดนึงละกันค่ะ อี พี สิบสี่เพิ่งจบไปเนอะเรามีสอ่
ใช
ง อี พี
อี พี เดียวแล้ว
เหลืออีกเรื่องเดียวเหรอ
อี พีเดียวครับ
มาถึง อี พี สุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นี้
สุดท้ายที่เราจะได้ไปดูกับแฟนๆ
ใช่ครับ
ใช
ใช่ไหม
เอาเป็น่ว่าเจอกันครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับกดบัตรได้หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ว่าเจอกันรอบงานได้นะครับที่สยามภาวลัยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้
หมดแล้ว เรามีอะไรหรือเปล่า
เออเรามีอะไรบ้าง
เรามีโชว์บอกเลยว่า ผมไปฝึกบริหารร่างกายมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
ตอนนี้ผมสนิทกับร่างกายตัวเองนะครับผม ผมอยากโชว์ให้พี่ๆดูมากเลย
ผมไม่กล้าพูดว่าสนิทเลย
ใครคล่องที่สุดคะในการที่จะเตรียม
โอ้ย เชนเลยครับ
เชนเลยครับ
เทสเอาแล้ว
ผมเพิ่งแบบไปทำความรู้จักกับแบบเส้นประสาทใหม่ๆของผม
ไม่แต่คนที่เต้นเก่งเต้นบ่อยที่สุด
ใช่
คุณอ่าเมสซี่ว่ายังไงคะ
พี่กิต
เมสซี่กิจว่าไงสำหรับการที่แบบว่าเราไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรที่เตรียมโชว์
จริงจังเลย
ครับผม
ไม่คือ พี่กิตเอางี้เอางี้เราเราไม่งอนเขาคือเขาแค่เขาแค่พบกิจเราไม่งอนเขาโอเคปะ
เมสซี่แล้วเมสซี่แล้วเป็นแล้ว
เอาใหม่หนึ่งสองสามปั๊บมา
อ่ะปั๊บอ่ะ
แล้วก็สนุกมากเลยนะครับคือเหมือนแบบการที่เราได้ไป
นักแสดงมืออาชีพ
ซ้อมอะไรพวกนี้ทำให้แบบเรารู้จักกับร่างกายมากขึ้นต่อให้ผมเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วแต่ทำก็บางทีเราพอเราไปซ้อมเนี่ยเราก็พัฒนามากขึ้นไปครับผม
แต่เราเจนทุกเวทีอยู่แล้วนะเวลาเต้นอ่ะ
ครับ
เราเจนทุกเวทีอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแน่นอนครับ
เอาพบเราเตรียมอะไรบ้างคะสำหรับวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ด อี พี สุดท้ายที่จะเจอ
ก็
พบกฤษ
คล้ายๆกับน้องๆครับก็ในเรื่องของการเตรียมการเต้นการแสดง เพราะว่าด้วยความที่เป็นน่าจะเป็นงานแรกเนาะที่ perform ก็มีความตื่นเต้นครับ แต่ก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
อ่ะ อี พี สิบสี่ที่ผ่านมารู้สึกว่ามันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากเนอะโดยเฉพาะ เอ็นเจยังไงคะเราหลอกใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หลากหลายอารมณ์เป็นไรครับพี่
ไปชอบโน่ได้ยังไงครับเนี่ย
จริงๆผมไม่ได้หลอกนะเพราะว่าถ้าทุกคนดูในเบื้องหลังอะ ผม spoil ตั้งแต่ อี พีหนึ่งแล้ว
บอกตลอดพูดตลอด
ว่าผมก็รักโน่ไม่แพ้ปุนแต่มันแตกต่างกันแค่
มันน่าเชื่อถือใช่ไหม
โน่ชอบปุนไม่ได้ชอบผมแค่นั้นเอง
มันจะห่วยแค่ไหนคะ LoveSick ของเรามันจะ อี พี สุดท้ายไหม
เอาเป็นว่าถ้ามันขมแล้วก็อาจจะต้องตบด้วยหวานครับผม
คู่ไหนจะหวานสุดคู่ไหนหวานสุด
คู่ผมครับ บอกเลยว่าหวานมาก
มีคู่ด้วยเหรอ
มีคู่ด้วยเหรอ
ฟี่ใครฟี่กับใคร
ฟี่กับใคร
ฟี่กับใคร
ฟี่ฟี่กับใครได้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีสักคนเลย
อะไรเชื่อพี่กิต
เออ
เฮ้ย
เศร้าว่ะเอิ้นพีทละเอิ้นพีทมีจริงไหมเอิ้นพีท
พีทเอิญมาครับ
พีทเอิ้น
ใช่พีทเอิญ
พี่ผมว่าเราพักเรื่องพีทเอิญดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเดินออกไป เดี๋ยวมันจะสับไม่ครบห้าคนนะ
เอิ้นเอิ้นพีทเป็นไงบ้างเอิ้นพีทมี moment ไหม
ไม่ไม่งอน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 เอาใหม่เอาใหม่
คือแบบมันต้องแบบ
เออใจเย็นใจเย็น
มันยังไงลูกอ่ะมันยังไงลูก
เขาบอกว่าความสัมพันธ์แบบอ่าเสาไฟฟ้าประเทศไทย
อ่าก็คือเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงบ้างมันจะซิกแค่ไหน
มันจะซิกงานแบบ ซิกมา
ประมาณแบบสิบเดซิเบลป่ะ
ซิกมาไหนก็ผมว่าทุกคนต้องรอติดตามอะทุกคู่มันก็มีจุดจบแตกต่างกันไป อยู่ที่ว่า
เดี๋ยวไม่มีซีซั่นสองนะ
ไม่แน่ไม่แน่
ถ้าทุกคนอยากให้มีก็ลองเรียกร้องกันมาครับ
กระทืบไลค์ครับ
เพื่อ
อาจจะไม่
จัดใจดี
ผมว่าซีซั่นสองอะไม่น่ามีหรอกครับ แต่อาจจะมีเรื่องอื่นเรื่องใหม่
เฮ้ย
เอาแล้วใครจะ
อุ๊ย
spoil คะเรื่องนี้
โอ้โห
ถ้า
ครับ
ถ้าสมมติพูดถึงเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ แม่ เอาเป็นว่านะครับ พี่ๆทุกคนนะครับวอนนะครับ ตัดออกนะครับ เพราะว่า
อะไรอยู่ตัดไม่ได้
แล้วถ้าพวกผมเข้าห้องดำอ่ะ
ก็โดนก็โดน
แม่
ไม่หาไม่มีใครหาไม่มีหาแน่นอน
ดีครับ เอาเป็นว่าไปคำถามต่อไปกันดีกว่าครับ ดีเลย
อ่ะคูเปอร์มาวินนะคะเป็นยังไงบ้าง อี พี สุดท้ายได้ลุ้นอะไรบ้างเอ่ย
ก็ได้ลุ้นว่าแบบอืมก็
ห้องดำ
อาจจะจบดีครับ
อาจจะจบดี
ครับ
ก็คือจะบินตามกันไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่ได้บินตามครับ
เฮ้ย อย่าพูดโอ้
เฮ้ย spoil เหรอ
ทุกคนครับ
ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เชนเขา
หนึ่ง
โกหกเขาโกหก
สองสาม ขอบคุณครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ครับก็คือ เดี๋ยวก็เชนก็มีโอกาสที่จะบินตามไปนะครับ ใช่ไหมเชน
มีโอกาสอยู่ครับมีโอกาส
ใช่ หรือไม่ก็น้องมาวินอาจจะไม่ไป
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็รอลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้เชนเขาพูดผิดเฉยๆครับ
อ่าครับผมเอาเป็นว่า LoveSick ของพวกเราสนุกมากนะครับ แล้วก็ อี พี สุดท้ายครับผม
อ่ะฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามไปเจอกันเนาะใครที่ไม่มีบัตรก็ให้ไปให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีบัตรเตรียมตัวพบกับ Special Show จากพวกเราได้เลย
ส่วนคนที่ไม่มีบัตรก็รอดูวันอาทิตย์ได้ที่ช่องทาง เอ้า
ช่องเก้า
ช่องเก้าครับ กด สามสิบ
แล้วก็คนที่ไม่มีบัตรนะครับ ถ้าอยากเจอพวกเราวันเสาร์นะครับ สามารถให้กำลังใจกันรอบงานได้ ก็บอกเลยว่า เนี่ยครับ ก็แบบที่พี่กิตบอกนะครับ อืม โอเคนะครับ
เนาะเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จะเอาใครก่อน ขอบคุณใหม่ ขอได้ขอขอถ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ